เอาดิเช่นครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Blade Ball เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจอะว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าคนเล่นเขาเล่นโคตรเยอะเลยฮะ100,000 คน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ แต่ว่ามันเต็ม feed TikTok ผมไปหมดเลยฮะ เพราะฉะนั้นขอลองของหน่อยเว้ยมันจะขนาดไหนนะฮะ มาฮะ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ผมมีอยู่0 win 0 kill อะ <laughs> มี AFK มี quest ด้วยเนี่ย quest คือโอ solo 30 kill player แย่ละ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เฮ้ย เอาแล้วว่าศึกชิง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  มาแล้วฮะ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  เอาแย่แล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยเดียวเชียวฮะ เฮ้ยใจเย็น อ๋อโอเคโอเคฮะโอเคโอเคโอเคเฮ้ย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 ต้องมองบอลต้องมองบอลแย่แล้วทีนี้ก็ว้าเลยฮะเฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหซัดหัวหาคน AFK ก่อนเลยเหรอ อุ้ยโอ้แย่เลยเรียบร้อยฮะเกมแรกก็แตกโอ้ยกอดอุ้ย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 สนุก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 เกมนี้สนุกแน่นอนเลยฮะกล่องพรีเมียม50 Robux อันนี้เปิดดาบใช่ไหมเปิดดาบดีกว่าฮะ50 Robux จัดไหมทุกคนจัดไป50 Robux ได้อะไรเอ่ย ได้กระทะมาดิฮาอ๋อนี่เหรอได้นี้นะฮะเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาเต้นกันไงอะ ทำท่าเต้นยังไงผมไม่มีท่าเต้นนะทำไมเพื่อนมีท่าเต้นกันนะ แย่แล้วฮะมาแล้วมาหาผมวะทางนี้ละกันเอาไหมอ๋อมันจะสุ่มไปเองเนี่ยว่ะ โอ้ยมาหาผมอีกแล้ว เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยวับ อุ้ยเอาแล้วว่าเลย3 คน เอาแล้วฮะเราวิ่งไปชนตรงนี้แล้วชนตรงนี้อยู่ไกลหน่อยอยู่ไกลหน่อยฮะค่อยๆชิงกันไป ว้าวแมทชิงสวัสดีหนุ่มน้อยวิทยะ หนุ่มน้อยวิทยะว่าไง หนุ่มน้อยวิทยะว่าไงหนุ่มน้อยวิทยะว่าไงหนุ่มน้อยวิทยะว่าไง หนุ่มน้อยโอ้ โอ้สู้เขาไม่ได้จริงว่ะแย่เลยมาจริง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 โอ้โหเรียบร้อยฮะผมไปนู่นหลเลย โอ้โหเรียบร้อยฮะเหลือ3 คนเอาแล้วฮะเขาใกล้1 win เขาเต็มทีแล้วโค้งมานี่ โอ้ยเรียบร้อยอะท่ายากโดนเลยท่ายากเมื่อกี้เหลือแต่เองกับข้าแล้วหนุ่มน้อยมิโดริยะ มันมาแล้ว1 win <laughs> 1 win มาแล้วเอาว่าเอาว่า1 win มาแล้วฮะตรงนี้เอาอีกแล้วฮะ3 คนตรงนี้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โหเรียบร้อยแล้วไปนู่นแล้วฮะ หนุ่มน้อยวิทยะเราเหลือกัน2 คนแล้วนะหนุ่มน้อยวิทยะมันจะเริ่มเร็วแล้วหนุ่มน้อย โอ้โห2 win ฮะ เย้เริ่มเร็วฮะเริ่มเร็วนิดนึงเริ่มเร็วนิดนึงฮะแล้วผมมี warp 2คนเอาดีเองก็ตึงมือไปหรือเปล่าน้องชุย warp อีกแล้วคนดึง warp ไปแล้วฮะ skill warp ไวด้วยดิทีนี้ก็วุ่นเลยฮะตีกัน2คนอย่างนี้ตีแบบ2 win นะเนี่ยตึงมือชิบหาย2 win เนี่ยแล้วมันถึงไม่โยกไปหาไอ้คนนู้นเลยวะหาหน้าฝั่งนี้บ้างดิ เออ <laughs> เอ้ยหนุ่มน้อยวิโดริยะเอาจริงเหรอ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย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 ตอนนี้ผมได้มา4 win เองฮะโอ้คือแย่มาก4 win เล่นกันเร็วมากฮะ โอ้โหขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจขอโทษน้องชายไม่ตั้งใจจริงน้องชาย เฮ้ย นี่ไงโอ้ย ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามันต้องแบบอย่างนั้นจริงๆว่ะเฮ้ยแล้วเขาบู๊เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮาคิใส่กันเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังไอ้ยา แม่งโหดจังวะ เฮ้ยเฮ้ยฮาคิอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหนี่สายใส่เดียวฮะ นี่ไงโอ้โหโดนช็อตเกียนนะ <laughs> ช็อตเกียนจัดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเวลาเพลงฮาคิใส่กันแล้วอ้าว เย้ เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะต้านฮาคิโอ้โห ไม่ไหวจริงว่ะท่านผู้ชมฮาคิเขาแรงค่อยๆต่อไป โค้งไปนู่นโอ้โหเรียบร้อยฮะช็อตโค้งเมื่อกี้ข้างหลังแบบอะไรวะโอ้ยนี่มัน FC ผมด้วยว่ะเอาเว้ยน้องชายเพลงฮาคิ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 ฮาคิฮาคิฮาคิ ขอโทษด้วยน้องชาย6 win แล้วฮะเอ้ยเอาว่า ไป อ้าวโหแย่เลยทีนี้ อุ้ย โอ้เรียบร้อยฮะ โอ้เรียบร้อยฮะไม่ได้กดท่าเลย ยืนแรก <laughs> เย้7 win แล้วฮะอีก3 win โอ้ยจัดการปานตะวันไปแล้วฮะ1คนอุ้ยแต่เขาตีแล้วเป็นไฟอ่ะแม่งเหมือนปานตะวันเลยวะอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ยตายกันยากฮะ อุ้ยแมทชิงแมทชิงเพื่อน อีก2 win ฮะเราได้10 win แล้ว <laughs> ไม่ดีใจเลยแม่งได้โคตรยาก เอาไปเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยท่าเซียนอุ้ยแย่แล้วฮะโอ้ย headshot เลยเอาว่าเอาว่าอันนี้น่าจะน้องชายผมป่ะเนี่ยแต่ง skin อย่างงี้เอาว่าเอาว่าน้องชายพี่ลุยอย่าให้เสียชื่อลุย ปานตะวันเจ๊รับปานตะวันได้โอ้โหโทษทีเว้ยน้องชาย โอ้เมื่อกี้น้องชายแม่งรับปานตะวันได้พี่จะแก้แค้นเองน้องชาย เฮ้ยเอาว่ะเอายังรับได้อยู่โอ้เย่แก้แค้นให้เองได้แล้วน้องชาย โอ้โหรอเหลือ3คน Let's go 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 ยังจะรับได้อีกเมื่อกี้ผมอะ รับได้ไง อือ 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 อือโอ้โหแมตช์ชิง เขายังรับได้อยู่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  อุ้ยรับได้อยู่ท่าเตียน2รอบเย้ <laughs> เอาไปน้องชาย เออท่าเตียน <laughs> ท่าเซียน ชอบอะชอบท่าเซียนแล้วเพลงบิวมากครับตัวนี้3คน ลุยไป เอาแย่เลยฮะแล้ว 1-1 กันอีกแล้วฮะแก้มือ คราวนี้แก้มือว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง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 มาจัดเลยอ่ะ12วินแล้วอ่ะเฮ้ย <laughs> น้องชายพี่โทษทีว่ะน้องชาย มันยังไม่เร็วพอ โอ้โหเรียกว่า3ตาติดเลย เฮ้ย มาจริง <laughs>